ก็บให้แม่เลย เก็บเลย แม่ตีต่อเดียว แล้ว แล้ว เก็บเลย ของแม่เก็บเลย ไม่ยอมแล้ว แล แล แล้วเออ แล้วเออ น้ำพริก หันมานี่เลย เร็ว เร็ว แลตา แลตานี้ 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 หันมาเลย นอน นอนเลย นอนเลย นอน นั่นน่ะ นอนที่หมอนเลย นอนเลย นอนตา นอนเร็ว นอน เออ <laughs> นอนเลย หนูนอนที่หมอนหนูไป นอนเลย นอนที่หมอน ไปเร็ว นอนตา นอนที่หมอนนะ นอน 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 นอนเร็ว นอน นอนเร็ว